มาเป็นเกมแรกวันนี้ เกมแรกเป็นเดอะไบท์3เกมให้ซ้อมกับ CHAINHUCKER 3เกมเลยคือผมไม่อยากให้มันซ้อมกับไอเบสอ่ะเขาจะว่ามันรู้มือกันอยู่แล้วมันรู้ perk ครับมันซ้อมไปมันก็จะไม่ได้อะไร ตอนนี้มีรายได้ไหนมันก็ลงคลิป YouTube เรื่อยๆได้อยู่แค่นี้แหละครับ
จุ่มก็ได้พี่ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นแบบว่าปั่นในโซนหรือว่าปั่นไกลก่อน
ปั่นในโซนเหรอ
main นะ CHAINHUCKER นี่
พี่ว่าได้
main เดอะไบท์นะ
แต่ว่าต้องแอบขึ้นไปแอบปั่นเลยอะ
เราเอา main มาซ้อมเลยครับ ใครเจอ
หมายถึงตอนที่โดนแขวน
น่าจะเจอกันบ่อยบ้างเล่นกับบิ๊กไอ CHAINHUCKER มันชอบกดแต่เดอะไบท์เนี่ย
เกมถ้าเกิดลากอะ
น่าจะเจอมันอยู่ครับเลยเอาน้องมันมาซ้อมให้เลย
ไม่ซ้ายบนก็ขวาบน หรือว่าขวาล่าง
ได้ได้
มันเล่นแต่เดอะไบท์อยู่แล้ว
รู้เรื่อง เดี๋ยววิ่งไปขวาเนาะ
เกิดล่างเดี๋ยวดูให้เครื่องอะ
เกิดล่าง
บ้านเล็ก
มาเลยเดี๋ยวแอบใส่มา
เอ้ยเครื่องโซนล่างนะเล่นบนเล่นบน หน้าบ้านเล็ก
เอ้ยล่างไม่ล็อก
ล่างกลางบนล่าง
ขวาล่างปั่นได้ขวาล่างปั่นได้
น่าจะเล่นรู
ใช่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 
พี่ล็อกเครื่อง
มีไหม
ลงมาล่างมีตะเกียงมีตะเกียง
เจอกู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 ขวาล่าง
เจอไหนขวาล่าง
ใช่
เจอรูนนะเจอรูน
โอเค
น่าจะรู
เล่นไหนเกม
ขวาล่าง
ขวาล่าง
ใช่
เนี่ยล่าง
กูแก่อยู่ซ้ายล่างอ่ะ
เดี๋ยววิ่งขึ้นก่อนนะ
มันอยู่ขวาล่างสุด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มันหกกว่ามึงอะว่าไอเจด้า
อยู่ขวากลางนะอยู่ขวากลางขึ้นมาขวากลาง
กูปล่อยก่อนนะ
มึงจะมาซ้อมไหมเจด้า
มีสิทธิ์ทิ้งมีสิทธิ์ทิ้ง
โอนี้มึงอะสนไหม
เออ
ไล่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 ขวากลางเอ้ยทิ้ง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 ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
อะไรเอ้ยทิ้ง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 
เช็ครูนมันเช็ครูน
เฮ้ยผมเหมือนเห็นว่า
อยู่ตรงไหนหน้าบ้านเล็ก
เฮ้ยอยู่ตรงอาที
ไอ้เหมือนเห็นต้องรู้นะเมื่อกี้
ข้างมันเล็กเลย
เฮ้ยขึ้นไปบนขึ้นไปตามพี่เกมมั้งตามพี่เกม
อ่าได้ได้ได้
สองตัว
ปั่นหน้าบ้านเล็ก
ปัดล่างปัดล่างได้
กูปั่น
อยู่กูบ้านใหญ่นะ
กูปั่นกลางแมป
เองสองคนไปจุ่มขวากลางเลยนะ
กูอยู่กลางแมป
เออ
ท่อนสูงปะ
ต้องใช่
ใช่ใช่หน้าท่อนสูงขวากลาง
ในแมสอะในแมส
รูนหาย
สูญหาย
โอเค
รูนตะเกียงสอง
อาจจะเป็นพวกจุด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ครับ
อยู่บ้านใหญ่อยู่
แบบนี้
จะล้มแล้วบอกนะเกม
เออ
จะล้มบอกจะล้มบอก จะล้มบอกจะล้มบอก
ได้อยู่
ถ้าล้มอ่ะกับการไปช่วยแล้วอดัมปั่นเครื่องแล้วรอ แจ้งให้
มีสิทธิ์ล้ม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  ล้ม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 ซ้ายบนนะขอบแมปขอบแมปขอบแมปซ้ายบน
เครื่องมันพี่เห็นเครื่องไหนบ้างอะ พี่ต่าง
ที่เห็นแค่เครื่องล่างตอนนี้ หน้าบันเล็กเครื่องกลางแบบแล้วก็ขวา
ขวาบนเครื่องบ้านใหญ่เครื่องซ้ายบนเครื่อง
ไม่ใช่เจนโดนมุกแล้วก็แพ้
บนหน้าสี่แล้ว
ได้
มีขวาบนเครื่องหนึ่งอ่ะแล้วก็ซ้ายบนเนิน
ขวาบนโล่ง ซ้ายบนปั่นไม่ได้ขวาบนหน้าปั่นกว่า
อ๋อกูเห็นซ้ายบนตรงซ้ายกลางอ่ะน่าจะบนสุด
พี่ตันจะเอาล่างก่อนหรือจะให้ไปเอาบอลเลย
ขี่ไปกลางแบบ
ถ้าขึ้นมาขวาบน
มึง เออมึงขึ้นเนียนขึ้นไปเอาขวาบนเดี๋ยวกูจะเคลียร์ล่างฮะ
พยายามขึ้นมา
มันพุ่งไปขวา
มัน เหมือนเช็คขวาเออระวัง
อ่าโอเคเครื่องมี
พุ่งมาตรงเครื่องเสร็จ ปล่อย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 มันปล่อยมันปล่อย
ได้
ดึงได้ดึงได้
กูฮิวได้
อยู่กูอยู่
อ่า
เจอ
พุ่งหมดปะ
กูเลยอยู่กูยังเจ้าล่างเจ้าล่าง
ล่างสอง
เออ
ไม่เอามึงอดัมเอามึงเอามึงฮิวได้นะแม่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
มันไล่อดัมปะ
ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้ว มึงเล่นมันใหญ่ได้เกม
ทำไหมเออ
เล่นล่างอดัมเล่นล่างเล่นล่างเล่นล่าง
เดี๋ยวกูปั่นขวาบนให้
อ่ะ
มีตะเกียงนะมีตะเกียง
กูเนี่ยล้มเลยนะถ้ามันไล่กูล้ม
แหวกฮะ
ไล่ไล่
เดี๋ยวถ้าลมรอบเนี้ยรอ reset ล่างก่อนแล้วค่อยมึงไม่รีบนะเกมแอบเครื่องไกลก่อนได้น่าจะ
อ่าอ่า
พี่รอช่วยเดี๋ยวพี่รอช่วยฮะ
มาเอาเครื่องบน เออ
แวบแวบแวบ
แต่ถ้าเจอจุด
ขวาล่างตรงนั้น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 
โอเคโอเคโอเค
น่าจะกลับมาเอาบนเหมือนเดิม
เยี่ยม
เหมือนเสียงได้ยินเสียงหมดเสียงหายใจเลยปะ
ระวัง พุ่งไปกลางแมปแล้ว
อ่าพุ่งไปกลางแบบ
ใช่ใช่
เจอแล้ว
ตอนนี้ที่ผมเห็นนะมีบ้านใหญ่ขวาบนขวากลางแล้วก็ซ้ายบน
พุ่งสองพุ่งสองฝั่งขวา
ถึงบนปะ
ข้างบนยัง
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นไอ้ยมาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ไม่เห็นยังไม่เห็น อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบนดูได้ดูได้ อีกเครื่องหนึ่งผมไม่รู้นะเว้ยซ้ายบนสุดมีเครื่องปะกูไม่ได้ดูว่ะ
มาประตูบ้านใหญ่ ไม่มีไม่มีซ้ายบนสุดไม่มี
อ่า
มึงเคลียร์ล่างไปก่อนคนหนึ่งก็ได้
มันหาหลังบ้านใหญ่ไปขวา
ไม่ก็จุ่มสองคน
อดัมเคลียร์นี้ไปเลยเดี๋ยวพี่
ไปขวาบน
อืม
ไม่ชัวร์ไปไหนนะขวาระวัง
เตียงอยู่ขวาบนเตียงอยู่ขวาบน
ขวาบนบ้านใหญ่แล้วก็ซ้ายบนออกซ้ายกลาง
เช็คคอมแมปขวากลางเหมือนจะลงล่างระวังนะ
ไม่รู้ซ้ายบน เอ้ยอดัมลงไปอดัมลงขวาลงขวา
อยู่ล่างบอกกูเข้า
เดี๋ยวพี่ไปจุ่มพี่ไปจุ่มบ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่พี่
หากูไม่เจอหากูไม่เจอหากูไม่เจอ น่าเสร็จเครื่องเสร็จป๊อปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปเลิกรู้มั้ง เล่นล่างไปเล่นล่างไป
อยู่กูอยู่กู
อยากให้เห็นแต่24เอาอะไรมา24จานหนูสภาพผม
มันมีเครื่องกลางแมปตรงไหนเนี่ยพี่แมปสองหน้าต่างอะ ใกล้ๆล่างอะ
จานจะมาซ้อมกับน้องๆสักเกมเปล่า
อะไรวะ เออ
สนใจเปล่าสนใจมาซ้อมกับน้องๆสักเกมไหม
ขวาล่างไม่มีเหรอ
มีเครื่องเดียว
คุณจะแข่งแบบไม่ซ้อมเลยเหรอคุณจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอคุณเจ
อ๋องั้นครบแล้ว ขวาล่างขวากลางขวาบนบ้านใหญ่ซ้ายบน
สวัสดีครับ
อยู่กูล่างอยู่กูล่างอยู่ทำอะไรของมัน
เอ้ยมึงออกมาจุ่มกับกูคนหนึ่งดิขวา
ตายล่าง
ทิ้งเอ้ยไม่ไม่อะไร
บน
<laughs> ลองเอา
เดี๋ยวให้เก็บ
ตามไป สรุปมันมีนี่ป่ะพี่ล็อกเครื่องอะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีตะเกียง น่าจะอยู่รับ
ซ้ายบนมีอีกเครื่องหนึ่งพี่ตาลแต่เป็นเนินนะ
ผมปั่นเดินให้ก็ได้พี่ผมมี balance ด้วย
ซ้ายบนโลง
มีรับอยู่รับอยู่รับเข็มสองนะเข็มสอง
ไม่เดี๋ยวพี่ลงไงพี่ลง
ไม่ไม้ล่างมาหมดแล้วนะ
เออ
เอ้ยใครเอ้ยกูลงก็ได้นะพี่ตาล
ไม่จานจะมาซ้อม เซอร์ซ้อมเซอร์
มันเห็นออร่าอยู่
ไม่มีแขวนระเบิดใช่ปะ
พี่มีไอ้นี่โบทานี่ไอ้นี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
กัดตะเกียง
ได้
แขวนซ้าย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 
ซ้อมเซอร์ไม่ได้ซ้อม killer ให้จานเจมาซ้อมเซอร์จานเจมาซ้อมกับน้องๆ
ซ้ายขวาแมปอะ ในแมท
งั้นมึงรอปั่นขวาเดี๋ยวกูไปปั่นซ้ายให้ซ้ายบน
มันไหม
ขวาล่างเลยขวาล่างเครื่อง
เสียงโดน
ขึ้นไปแล้วกลางแมปไปซ้ายบนไปซ้ายบนพุ่งที่สอง
ต้องปั่นเลย ต้องปั่นนะไม่งั้นมันซ้ำกูแล้วนะครับ
เออ
ปั่นมาน่ะ
ไปปั่น
ล่างไม่มี
เจอ
จะ
ไม้ด้วย
ไฟปะ
ไปขวากลางอยู่ขวากลางตอนนั้น
โอเคกูรอช่วยอยู่กูรอช่วยอยู่
กูเข้าซ้ายบนแล้วกูเข้าซ้ายบนแล้ว
จุ่มได้นะ เออมา
ฟังนะเครื่องมีซ้ายบนขวากลางขวาล่างนะสามเครื่องท้าย
อืม
อ่า
มันอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นเลยพี่ล่าสุดขวากลาง
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ย
ล่าสุดขวากลาง
เรามันไล่กันมาเลย
อยู่ขวาล่างอยู่กลางแมปพุ่งไปซ้ายบนระวัง
การช่วย
มาไปกันมา
ช่วยได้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 
จะหิวปะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันน่าจะทืบ
ไปกระทา
ทืบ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 
หิวทันไหมหิวทัน
ป๊อปป๊อปอีรับ
นาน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 
ป๊อปนะป๊อปนะ
มีวิวเหรอพี่ตัน
ป๊อปอีรับตะเกียง
อดัมเล่นดำอดัมมือ
เออ
กูขึ้นไปจุด
ป๊อปอีรับตะเกียงอีกเปิดหนึ่งอะไรพี่
เฮ้ยมันลงไปซ้ายล่างสุดมันลงไปแล้วจุดปะน่ะเอ้ยไม่ใช่มันหาเฮีย ลงไปบ้านเล็กลงไปบ้านเล็กไปขวาล่างไปเช็คกลับขึ้นบนกลับขึ้น
ไอ้กลับขึ้นมากลับขึ้นมาอยู่กลางแมปอยู่กลางแมปขึ้นไหลซ้าย
เข้ามาเข้ามา ผมจะได้บ้านใหญ่นะพี่
กูไปปั่นล่างนะ
เออ กูหิวเสร็จพอดี
มาหลังบ้านใหญ่มาหลังบ้านใหญ่เอ้ยมันหาใครกลางแมปอะระวังแมทเทพ
มันเอาพี่ขวาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปขวาบนฮะ
โอเค
ต้องไปปั่นขวา
โอ้ยตีไม่โดนเล่นอยู่
ขวาล่างขวาล่าง
เหี้ยโยก
ขวาแมปขวาบน
ขวาล่างขวาล่างได้ดำ
ใช่ใช่ใช่ ผมปั่นเดี๋ยวผมปั่นเดี๋ยว
เล่นอยู่ขวาบนเล่นอยู่ขวาบน
น่าเสร็จประตูไปแล้ว
กูลากไอ้พุ่งหมดพุ่งหมดพุ่งหมดกูยื้อได้กูยื้อได้
ชิวเลยพี่ตาล
มีสิทธิ์ทิ้งนะ
ชิวชิวเลย
พี่เอ้ยไม่รอทืบ บนกลางไม่มีไม้นะมันจะ เล่นอยู่ไล่หนึ่ง สอง สาม สี่
เออ
พุ่งหมดพุ่งหมด
ประตูฝั่งบนหมดเลย
ประตูซ้ายบนบาน
พี่เจ็บ
ไม่เสร็จ
แม่ล่างอยู่บานมัน
ฝั่งขวาล่างไหม
หูเด็กได้อีก ทิ้งผมว่าต้องทิ้งแล้วช็อตนี้
อาจจะอยู่ซ้ายมั้ง
เดี๋ยวกูเล่นมันใหญ่ให้
ต้องทิ้งแล้ว
มาเครื่องมาเครื่องเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทิ้ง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 
เสร็จ
บนหมดเลย
เดี๋ยวเปิดขวาบน
เฮ้ย
ผมรอเทรดเลือดให้ได้ นะ
What the fuck
กูมีดิ้นอ่ะเดี๋ยวกูตายบ้านใหญ่ให้
เอ๊ะมึงมาตายบนได้ป่ะถ้าจะตาย
อยากเทรดเลือดวะ
ไม่แล้วกู
เอาเกมเอาเกมเอาเกม
ใครเจ็บอยากเทรดเลือดวะ
อยู่เกมมันใหญ่อยู่เกมมันใหญ่
balance
ไม้นอนตรงบ้านใหญ่
อาจจะแวะมาเอากูแอบ ไม่จริงนะ
กูไล่ไปกันแบบให้พี่
ไม่
เอ้ยมาเลยมาเลยเสร็จเสร็จ
เครื่องเสร็จเอ้ยประตูเสร็จแล้วขวาบน
โอ้ไม่ทันหรอไม่ทันไม่ทันไม่ทัน กูแมทเทพตอนนั้น
อยากฟ้องให้มาแล้ว
มึงหาจังหวะเหลี่ยมเข้าไปดิ
ไม่ได้
เอาจริงเรารอดก็กันเรากำไรแล้วนะ
ห้าเฟสก็ได้
มันไม่ตีเลยเฮียกูสาววิ่งออกมา
เทพเจ้าใบพี่ รู้เชิงกันเนี่ย
ไอ้ดัมแอบก่อนไอ้กันมันอยู่ซ้ายบน
มันเอาไปขวาล่างเลยพี่ขวาล่าง
ออกเลยก็ได้กำไรแล้ว
ออกเลยก็ได้
รอดว่ะ ข้อ 3
50 สวย
แต่ถ้าวินคอนเราคือรอบสี่ไปนะ
ไอ้เหี้ยเดอะไบด่านนี้ซ้อมไก่เบสไม่รอดนะ
นี่กินเลอร์เรา
ซ้อมไก่เบสไม่รอดนะเว้ยผมบอกก่อน เอ็กแต่อะซ้อมกับมันไม่รอดนะ
ไอ้เบสอะ มันเก็บง่ายอยู่แล้วมันเก่ง
ไม่มีเลยเหรอไม่มีคนดูคนไหนไม่อยากมาซ้อมเลยเหรอ แต่ขอให้เก่งจริงจังนะแบบขอเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ขอแบบ ไม่ได้ดูถูกแต่อยากได้เก่งจริงๆเมนจริงๆที่แบบรู้ว่าตัวเองกูเก่งในระดับหนึ่งเลยกูจะเล่นเนี่ยไอ้พวก
ป๊อปกับระเบิดประตูมันใส่ด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
กูจะเล่นกับมึงไหนพวกทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเพิ่งหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวกับมันหรอก
ใช่ไหม
ถ้าแบบเอาหัดเล่นมาไม่ไหวกับพวกมันหรอกครับ
ทีมชาติรอบที่แล้วไม่แน่ใจอะ แต่ OSL เหมือนจะได้มั้งหรือเปล่าวะ
ใครคือตัวจุกมันจุกกันได้ทุกคนครับ
OSL เหมือนป๊อปไม่ได้นะมันเชื่อมที่มันเชื่อมไม่ได้อะมันใส่
ไม่ได้จะดูถูกแต่อยากเจออยากให้ของจริงจริงๆอ่ะ พวกนี้มันเก่งครับพูดเลยเต็มปากแล้วพวกนี้มันเก่งจริงเนี่ยพวกเนี้ยมันเก่ง
ไม่ชัวร์ว่ะ
เราอยากเจอเก่งๆมาซ้อมพวกมันหน่อยไม่ได้จะดูถูกว่าไม่เก่งแต่อยากได้เก่งจริง ไม่มีใครมาท้าชิงหรอกถึงเวลาก็บอกอันนั้นเรื่องของมันเลยครับผมให้โอกาสแล้ว ให้โอกาสมาแย่งสล็อตทีมชาติแล้วพวกมันไม่กล้ากันก็ให้มัน
แต่ล่างสอง
โอ้
นั่งด่ามันไปเถอะ
ซ้ายล่างแย่มากเหี้ยแมสหวยเถอะ
โล่งว่ะ
สายล่าง
เอ้ยเครื่องโซนกลางแล้วก็ บ้านใหญ่ซ้ายบนแล้วก็ขวา
เอ้ยมีโทเทมไฟ
มีล็อกปะ
เอ้ยวิ่งมากลางแบบแล้ว
รอบนี้เอ้ย มีโทเทมไฟนะเอ้ยเจอกูบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
อ่ะฮะ
มันจะไล่เลยไล่เลย
เล่นล่างเนี่ยแต่ล่างแม่งโล่งมากล่างก็เหมือนจะโซนนะบ้านเล็ก
อ่า
ข้ามหน้าต่าง
ไล่บ้านเล็กไล่บ้านเล็กไล่บ้านเล็ก
ดักฝั่งไม้
เฮ้ยมันทิ้ง
มีสิทธิ์จริง
ทิ้ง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 
ไป
จริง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 
ซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เห็นกูซ้าย
แกะโทรให้เดี๋ยว
เซฟไว้กัน
เห็นกูซ้ายเห็นกูซ้าย
แกะโทรให้ แกะโทรให้ ขวาล่างเครื่องหนึ่งบ้านเล็กเครื่องหนึ่งที่เห็น
อยู่กูซ้ายกลางนะอยู่กูซ้ายกลาง
เกตว่างไหมน้องสนใจตัวไหนไหม
ไปมาเลย ลูน
ซ้อมมันหน่อยดิไม่อยากให้มันซ้อมไก่เบสอ่ะ
อยู่กูกลางแบบนะ
ผมไม่ได้เล่นครับผมไม่ได้เล่นผมไม่ไหวผมยังเล่นไม่ได้
อ่าฮะ
อดัมมึงต้องเป็นหนึ่งไปช่วยนะเว้ย
ได้ได้
ขึ้นไปเล่นบนอย่างไรกันถ้าไปได้
ได้ได้
ลูนหายลูนหาย
ผมเล่นฝั่งขวากลางอ่ะ ไม่อยู่ขวากลาง
เฮ้ยปล่อยมันเถอะครับ
เหมือนบนจะแย่นะโซน
เดี๋ยวได้คลิปอีกไม่เอา
ว่าช่วยไปเลย
ไม่มีตัวซ้อมให้มันนะดิ ปีเตอร์ ดีครับ
โอ้
ดีทุกคนครับ
มีติดล้มเลยนะ
อดัมไปดัม
CHAINHUCKER ครับ CHAINHUCKER
อยู่ฝั่งไหนอะตอนนี้
ขวาบน ยัง
<laughs>
อยู่ทางซ้ายบนมันใหญ่
นิงกี้
โอเค
ไม้ท้าย กูวนนะ
อืม สายยาก
อดัมเอาช่วย
โอเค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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่
เดี๋ยวให้มันซ้อมไข่เบสหน่อย
ล่างปั่นไหนพี่ขวาล่างเหรอ
ขวาล่างเกมมันมีเครื่อง
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปปั่น
กลางแบบ
กลางแบบ ตรงกลางเลยใช่ปะ
ยังอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ใช่ไหม
อยากได้พวกซิงกูพวกดาร์กลอดอะไรพวกนั้นอ่ะ
ผมไม่น่าฉีกเลยวะ ล้มลง
โอเค
อยากได้พวกนั้นอ่ะซิงกูดาร์กลอดอ่ะอยากได้บ้างนะใครเป็นเมนอ่ะมาซ้อมให้วันหน่อย
น่าตรงไอ้การล้มมีเครื่องหนึ่งปะ
ไอ้เดินไปกลางแบบนะพุ่งพุ่งพุ่งไปกลางแบบ
เออผมออกมาแล้ว
กลับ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 อยู่มันใหญ่นะอยู่กูอยู่กูอยู่กู
ผมควรขึ้นไปปั่นในโซนไหมพี่ตา
ไอการไม่ฉลาดจัดอ่ะมันรู้ว่ามันล้มมันนอนไหมให้
ที่มันแขวนซ้ายผมปั่นขวา
เนียนขึ้นไปน่าจะขึ้น
เสียเวลา killer อ่ะ
อ่ะผมขึ้นมาแล้วเนียนอยู่เนียนอยู่
ลองอยู่ลอง ซ้อมอะได้อยู่ เดี๋ยวพี่เอากลางแบบนะ
หน้าแขวนไหน
ซ้าย
แขวนซ้ายบนสุด
ซ้ายบนเหรอ
เออ
อ่ะแล้วปั่นขวาให้นะ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนรอบแรก
ซ้ายบนเครื่องหนึ่งซ้ายมันใหญ่เครื่องหนึ่ง
มาทางผมบอกว่า
โอเคซ้ายบน
ไปกลางแบบ
กลางขวาบนแล้วก็กลางแบบ
ทางหน้ามันใหญ่ พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปลายขวาลายขวา
มาขวามาขวามาขวาเครื่องขวาบน
ให้กูช่วยเลยหรือยูเฟสบอกนะ
เช็คแล้วนะ
เอ้ยจากกลางแมปกลางแมปช่วย
มามา
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เทรดเลือดปะเทรดเลือดปะ
ใช่มาเลย
พุ่งหมดเลยเทรด
เท
มาเลย
เลยเทรดเลย
กลับแล้ว
ได้เก๊
กูเข้าขวาบน
ไม้ยังอยู่นะฝั่งซ้ายบน
ไปทักมาพี่
เอ้ยเอามันจะไม่กลับมันทืบกลางแมปอยู่
ไปทักน้องให้หน่อย เทรดเลือดเลยว่ะ เทรดให้ลากลงให้ได้ครับ
เล่นซ้ายอยู่พี่
ไล่ใคร
ตามรอยดำตามรอยดำตามรอยดำ
เข้าเสร็จกูนะขวาบน
กูต้องเล่นอยู่ฝั่งบ้านใหญ่ ไล่ขวาบนปะ
มาเอ้ยไม่เออมาผม
ไอ้น้องคนที่เล่นซิงกูครั้งที่แล้ว
มี
โอเคโอเค
อยู่ปะวะอยากให้มันมาซ้อมอยู่
ทื่อด้วยถ้าผมเจ็บอะ
ลงเลยก็ได้
หายมันเก่งยิ่งหายเลยซิงกูน้องคนครั้งที่แล้วอ่ะ
ทืบ
เอดำลงได้ปะ
ไปหนึ่งยัง ไม่จะกลับมาแหละ
กลับไปเลยดับ
อยู่หน้ามันใหญ่ดำหน้ามันใหญ่
อ่า
อยู่ไปลายขวามันใหญ่แล้ว
บอก
อ่ะขวาบนมันโล่งพี่ตา
ไปละ ล้มล้มล้ม
ไม่มีระเบิดกูมั้ง
มีพี่มันเซ็ตขวาบน
กูรอกูยังอยู่บนนะพี่ตาล กูรอได้ฝั่งซ้ายบนนะ
บอบบี้รับ เหมือนเดิม
น่าจะมาเทียบกลาง
เดี๋ยวรอเปิด cooldown
อาจจะไปแขวนขวาอาจจะไปแขวนขวา
เออ
ซ้าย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 
เกมลงไปเอาล่างเลยดีกว่า
แขวนซ้ายวะ
เออแม่งเก่งไอ้น้องคนนั้นแม่
ลงไปเอาซ้ายล่างเลย
ไม่
ที่เดิมที่
งเก่ง
ปั่นได้ปั่นได้ซ้ายไอ้ขวาปั่นได้รอปั่นได้
เดิมที่เดิม
ทักมาทักจะได้ทักเลย
อ่า
โอเค
แขวนซ้ายเหมือนเดิมเลย
แม่งเก่งจริงอยากให้มันซ้อมจริงแม่งเก่งจริงคนนั้นน่ะ
พุ่งไปกลางตรงเนิน
ไปหน้ามันใหญ่นะ
ไม่มี ไปขวามั้งขวาขวาขวากลางไปปั่นได้
เอามาดัง
มาขวามาขวาพี่ไปกลาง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 
เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
อยู่ได้นะ
พุ่งหมดแล้ว
ไม่มีอันนี้พี่
ยังติด
ได้เป็นไร ไล่กูกลางแบบ
เข้าขวาบน
ไปสุดเลย
ตั้งแบบได้เยอะอยู่นะ
เจ็บแต่พุ่งหมดกูลงล่างให้
ผมไปรอซ้ำเครื่องไม่ตาน
เอ้ยเอากูสุด
<laughs>
ไม่มีไม้นะ
ทืบเครื่องพี่ตามเลยปะไม่ได้ทืบ
มันเก่งมากนะไอ้น้องคนที่มาซ้อมทีมกูให้รอบที่แล้ว
ไม่ชัวร์
ชื่อไว้ชื่อไว้
มันเก่งจริงครับ
ทืบไว้ทืบไว้
อยากให้มาซ้อมแบบนั้นนะต้องเอาแบบนั้นมาซ้อม
ล้มยังพี่ตาม
ทึบซ้ายใช้ยังอ่ะซ้ายล่าง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ล้มบอกนะ
เอ้ยเอาสุดเอาสุด ล้ม
มึงไหนต้องรอช่วยนะดำ
โอเค ใช่ผมมารอ
อยู่บนกันหมดเลย
มากูไม่มีไม้แล้วนะแม่ต้องเป็นจุดแมท
เนี่ยก่อนนะคุณเนี่ยก่อนนะคุณเนี่ยก่อนนะ
เฮ้ย
กลางแมประเบิด
แข่งน่าจะเดือนหน้าครับเดือนหน้ากลางๆเดือนนั้น
ซ้าย
น่าจะเดือน
พุ่งไปกลางแบบ
พุ่งไปแล้ว
หน้ากลางๆเดือนนะ
อยู่แมททึบกลางแบบสอง พุ่งขึ้นไปแล้ว
ปีที่แล้วเราได้ที่3มาแต่ปีนี้น่าจะเหนื่อยเพราะทีม
เหมือนไปซ้ายก่อน
มาซ้ายมาซ้ายบน
ดีๆมาเยอะ
เออเออ
ช่วยนะพี่ตาม
รอมันกลับ
ตีแล้วตีแล้ว
อดัม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ฮิวตัวเองได้
เอออยู่ข้างมันใหญ่นะอยู่บนเหมือนจะไปขวานะหน้ามันใหญ่
เออเออเสียงมาเสียงมาขวาเสียงมาขวา
ได้จะได้
อยากหิวอ่ะพี่จะได้เอาต่ออยู่เลย
ทืบเครื่องนะขวาขวาจะดีแล้ว
รอผมหิวก่อนได้
ชั่น เครื่องโซนบน
เดินไปกลางแบบพุ่งไปแล้วนะพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว
เออกูอยู่
พุ่งมาซ้ายพุ่งมาซ้าย
เดือนหน้าครับแข่งเดือนหน้า
เฮ้ยมันกลับซ้ายบนพี่กลับซ้ายบนกลับซ้ายบน
น่าจะเดือนหน้ากลางๆเดือนนะน่าจะประมาณนั้น
อยู่หน้ามันใหญ่นะเครื่องมันใหญ่เลย
เออเออเออยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้
บนแอบแน่เว้ย
เดินไปขวาเดินไปขวา
เดี๋ยวผมมา
กูจะจุบ
ำ
stream แจ้ง
เครื่องล่าง
แอบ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 
ข่าวให้ว่าแข่ง วันเดือนไหน
มันไปกลางเดินไปกลางเดินไปกลางเดินไปกลาง
ระวัง
อยู่บนเนินนะอยู่บนเนินมองซ้ายบน
เนี่ยบ้าคนเก่งอ่ะไม่จำเป็นต้องจูครับแอบปั่นในอะไรฟรีๆอ่ะ
มองขวาบนมันเอามันหัวเครื่องบนตอนนั้น ล่างฟรีเลย
แข่งครับไม่ได้เล่น
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
public
จุ่ม
กลับมาซ้ายกลับมาซ้าย
กลับไปซ้ายบน
ผมมาปั่นกลางแมป
เจอปะเจอปะไปก่อน
อาจจะเจอกู
กูปั่น
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
สะดวกสามทุ่มอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่รอถ้าพี่ยังไม่ลงมานะ
กูเล่นซ้ายบนเหมือนกัน คือเครื่องกูเข้าบ้านใหญ่นะเกมระวังนะ
ถ้าพี่ยังไม่ลงมานะ
กูไม่เข้าบ้านใหญ่
ตอนนี้ล่างเล่นไม่ได้นะเว้ยเล่นกลางยาว
ถ้าพี่ยังไม่ลง stream มาซ้อมให้หน่อย
เครื่องมันโซนบนเยอะ
ได้
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆ
เฮ้ย
ไล่อยู่ปะไล่อยู่ปะ
เล่นออก
หาอยู่ซ้ายบนหาอยู่ซ้ายบน
กูกลับไปเนิน
อาจจะไปขวาไปขวาไม่
ถ้าพี่ยังไม่ลงมาซ้อมให้พี่หน่อย
ไล่กูบ้านใหญ่
โอเค
ยังกลับไปซ้ายกูกลับไปซ้าย
ปั่นไม่ได้วะปั่นได้อะไร
ผมไม่รู้ไอ้เชนมันแข่งให้ทีมอะไรอ่ะผมล่าสุดผมก็ไม่รู้ว่ามันลงให้ทีมอะไรเหมือนกัน
ของเกมมันมีมุมเครื่องปิดปะ
ไม่มีพี่ไม่มีเห็น
มันเลยที่อย่างเดียว
โล่งโล่งได้ไปดู
มันงบไง
เฮ้ยเฮียบัก
What the fuck ตัวบั๊ก
อดัมมึงปล่อยเครื่อง
ยังไม่เสร็จหมดนะ
ไล่อยู่
แล้วมึงโยกไปจุ่มขวาบนก่อนได้ปะ อยากให้ขวาบน
ถ้าเขาแข่งกันมาตอนตีผมมาอยู่แล้วผมมาอยู่แล้วครับผมมาอยู่แล้วตอนแข่ง ผมมาอยู่แล้ว ได้เกสรอ เดี๋ยวพี่ให้เบส
ตู้ขวากลาง
ซ้อมไปสัก2 เกมแล้วก็เดี๋ยวให้ไอ้เลมาเล่นดักหลอดหนึ่ง
นั่นตันตู้บ้านใหญ่พี่
เราเปิดขวานะขวา <laughs>
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
รออยู่
ไอ้กันกูก็นิ่งจัด
ขวากลางนะขวากลางประตูอะ
ได้บน เกมเปิด
เปิดขวากลาง
พี่เปิดได้ เอ้ยตก
อุ้ยไอ้เหี้ย
ผ่านบ้านใหญ่ได้ในหน้าออกได้เลย
มึงนิ่งเกินว่ะไอ้เหี้ยเพทริก
ไปแล้ว ผมไปแล้ว
รอดด้วยโดนตันตู้ปั๊บ
ตุ้ม
สวยน้อง
รอดสี่เนี่ยอย่างงี้
ไอ้ดำออกได้ป่ะดำ
มีอะไรอยู่
มาพอแล้วเชนพอแล้ว2เกมพอเดี๋ยวไปดูเอ็กแต่บ้างเดี๋ยวไปดู killer ทีมชาติซ้อมบ้าง เบส เบส